ช่วงอึดอัดหนี้
มาในช่วงนี้ครับอึดอัดหนี้กับ ND 15000 นะฮะเราอยู่กับ2วินมอเตอร์ไซค์ที่จะนำเงินไปใช้หนี้แต่ว่าต้องเล่นเกมมาเราก่อนนะครับคนแรกนะครับสีน้ำเงินวินไหนชื่ออะไรครับ
วิเชียรหินชัยครับ วินสุวรรณคูหาครับ
วินสุวรรณคูหาคุณวิเชียรฟังเนี่ยครับ
วินหินฮาวครับ
ชื่อ
วิทยวัฒน์บุญแยงครับ
เอาละครับกติกาง่ายๆนะครับเรามีหลักกิโลนะครับนำธงไปปักให้ครบนะครับใครถึงหลักกิโล 15,000 ก่อนเสร็จก่อนรับไปเลย 5,000 บาทพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สู้ไหมครับคุณวิทยวัฒน์ครับ
สู้ตายเลยครับ
ไปดูเลยครับ เตรียมตัว 15,000 ก่อนชนะนะครับ1 2เอาเร็ว ไปแล้วครับ สีน้ำเงินไป1ธงแล้วมาธงที่2แล้วครับสีแดงยังได้ธงเดียวอยู่ สีน้ำเงินไปธงที่3แล้วครับสีน้ำเงินไปธงที่4แล้วสีแดงยังธงที่2สีน้ำเงิน 15,000 แล้วครับ โอ้โหสีน้ำเงินไวมากนะครับจากวินสุวรรณคูหาชนะไปเลยครับ แล้ววันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหินฮาวนะครับหมู่4ตำบลนาศรีนะครับก็คุณบุญทันลำมนาจะเป็นตัวแทนมอบเงินให้ไปใช้หนี้นะครับสีน้ำเงินชนะไปรับจาก ND 15,000 ไป 5,000 บาท ยินดีด้วยนะครับส่วนสีแดงไม่เป็นไรเอาเสื้อไปใส่1ตัวงวดหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าครับมาติดตามชมนะครับวินมอเตอร์ไซค์ที่ไหนจะเอาเงินไปใช้หนี้ได้หรือเปล่าช่วงนี้ครับอึดอัดหนี้กับ ND 15,000
สนับสนุนโดยยางมอเตอร์ไซค์ ND 15000